สวัสดีครับ ทำแจ่วจี้โข่งครับ ได้จี้โข่งมา คั่วก่อนครับ คั่วให้มัน บางคนเขาก็เอาไปย่าง เอาพริกลงไปเลย มีพริก มีข่าอ่อน มี คนไปเรื่อยๆ ครับ หมูสุก โอ้ย ละเอียดแล้วครับ ใส่พริกลงไป ตำ ตำเสร็จแล้ว ปรุง ปรุงเลย น้ำปลาร้า อีกนิด ขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้า ผงนัว ใส่ไปหลายเลย น้ำปลานิดนึง ตำ มะม่วง คนไหนชอบเปรี้ยวก็ใส่ คนไหนไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เด้อ โอ้ย มะม่วงเป็นที่สุก เดี๋ยวตำ เรียบร้อย ชิม อื้อหือ เปรี้ยวๆ เค็มๆ มันๆ เรียบร้อยครับ ชิมครับทีนี้ เป็นยังไง มันๆ ครับ มันๆ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวมะม่วง คืออยู่